สวนลานไม้กันครับ
สวนต้นไม้นี่น้ำโอ้โห
นี่
เย็นเย็น
ยังมีอนาคอนด้าเนี่ย
โอ้โหมีอนาคอนด้าด้วยเหรอ
กลัว
โอ้
เอ้ยนั่นมันจะไม่ลึกนะ
โอ
มันจะไม่ลึกนะแม่
้
มันจะไม่ลึก
<laughs> เอาล่มเอาล่มพี่สาว <laughs> ไปไหนคะ ไปไหนคะทูทูไปไหนคะ <laughs>
ระวังดีนะเพราะว่าเดี๋ยวสะพานพัง
โอ้วิวสวยสวย
ไม่ไงไม่สู่อ่ะไม่ต้องใช้ร่มแล้วเดี๋ยว่ไม่ร้อนแล้ว
นี อ๋อไม่ต้องใช้ร่มแล้วเหรอ
ใช่เอาไว้ ติดร่ม
นี่วันนี้เรา มาที่ลูกค้าใช้ปุ๋ยตรา
บัวชัด
จัด
จัดเต็ม
ไปไหนคะ อากาศดีๆ เสียงอะไรครับ เสียงอะไรคะ ไม่รู้ เสียงจิ้งหรีด เสียงจิ้งหรีด
นะครับเหมือนเรามีไม้เท้าเลย ไม่มีทางล่องไล่ไปได้ก็ตาม
<laughs>
แม่แม่ ไม่รอแล้ว
โอ้อากาศดีๆ
แม่ไม่รอแล้ว
เอาไม่ร้อนแล้วไม่เอาร่มแล้วใช่ไหม
ใช่ รอเดี๋ยว
<laughs>
รอเดี๋ยวไม่ร้องไปนะ
ครับ
แม่มีไม้เท้า
อ่ะ
ว่าทำอะไร ป้าหาไม้เท้าเหรอ ป้าไม่ได้ไม่ไม้เท้า
<laughs>
ระวัง
ที่เว่ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันไอายหักน้องจะให้หอมคันไอายหอมน้องจะให้กอดคันไอายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าหักไอายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพง เพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายเองและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกาย เป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน